สวัสดีเจ้านี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ที่บ้านปงสนุกนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะเนี่ยโรงเรียนปงสนุก ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเหี่ยวนะเจ้าเนี่ย ป่าเหี่ยวบ้านปงสนุกนะเจ้า กับหนทางเข้ามากะ บ่ไกลตัวใดนะเจ้า หนทางเข้ามาบ่ไกลตัวใดอยู่ตรงมุมนั่นนะเจ้า จะเป็นโรงสีชุมชนนะเจ้า เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เป็นเมนนะเจ้า จะเป็นปลาเฮว บ้านปงสนุก อืม ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะเจ้า บอกไกลแต่ใด แถบบริเวณนี่ ในป่าใหญ่ฮั่น แม่นหมดเลยนะเจ้า โอ้น้ำท่วมปะ โอ้ย ปุ่นนะเจ้าน้ำท่วม สุมาเตอะ ปุ่นน้ำท่วมนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็น โกดเป็นปลาเหี่ยวเนาะ ปุ่นนั้นเก่าๆอยู่ปุ่น น้ำท่วมหมดเลยนะเจ้า ปุ่น จะเป็นน้ำนะ ก็จะมีต้น ต้นไม้ใหญ่อยู่หั่นนะเจ้า ปุ่นน่ะ อืม เนี่ยเนาะก็มาพดเพศนะเจ้าเพื่อน้ำ น้ำท่วม ตรงนี้จะเป็นเขตป่าชา บ้านปงสนุกนะเจ้า โอ้กว้างขนาด อย่างกว้างเลยนะเจ้า เขาก็มาเที่ยวมาทางอยู่นั่นนะเจ้า เขาก็มาดูแลดีอยู่เนาะ ก็นักอยู่ นะเจ้าติดจะเป็นที่ บริเวณที่ของปะหิวนะเจ้า นี่จะพดเพนะเจ้านี่จะเป็นในป่า เพิ่นก็ถ้าจะเดินเข้าไปบ่ได้แล้วนะเจ้าเป็นน้ำ ตรงนั้นน่ะ จะเป็นน้ำแล้วนะเจ้า ป่าเหี่ยวบ้านปงสนุก นะเจ้า เสียงนกกับห้องดีดี กับบริเวณปุ่นนั่นนะเจ้า เขตป่าเหี่ยวนะเจ้า ปุ่นจนพดปุ่นนะเจ้า ก็เป็นป่ากว้างอยู่เนาะ แต่เขาไว้โกดไว้อะไรอย่าง ก็บ่น่ากลัวตัวใดเพราะว่าติดโรงเรียนตรงนี้จะเป็นโรงเรียนนะเจ้า โรงเรียนตี เฟิร์นเคยมาแข่งกีฬาอยู่ นะเจ้า ก็กว้างขวางอยู่เนาะ กว้างมากเลยอ่ะ เนี่ยทางในเนี่ยก็จะเป็นที่ไหว้โกรธเขาทั้งนั้นนะเจ้า รอบข้างก็ สะอาดสะอ้านเป็นบรรยากาศดีๆเนาะเป็น วิว ท้องทุ่งนา แต่ว่าน่ากลัวแต่ใดนะเจ้า ปุ่นนะในปุ่นพดเขตปุ่น มีคนเลี้ยงงัวแถวนี้ตัวหน่ะเจ้า บ่หันงัวแต่ว่า หันหันขี้งัวนะเจ้า บริเวณนี้เนาะ กับปุ้นน่ะจะแม่นหมดเลยนะเจ้า ปุ้นน่ะ จะพดปุ้นน่ะอ้อมปุ้นน่ะ เขตที กะคลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะได้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า มาเยี่ยมมาชม ออก ยูทูบ อย่ามาทักมาท่วงกันเด้อ นี่เหมือนก็เขาตายไหมนะเจ้า ดูก่อน มีอันนี้อยู่เลย มาเยี่ยมมาชมเด้อ อย่าไปทักไปท่วงกันเด้อ เจ้า ก็กว้างขนาดเลยนะเจ้า กว้างกว้าง ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียน ข้างนั้นจะเป็นโรงเรียน คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวอีละ ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา จะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้าขอบคุณเจ้า